จุงกะแม่บางโอนครับสวัสดีครับ เราจะมาหาเห็ดนะครับที่นาของเราครับดูบรรยากาศยามเช้านะครับ เย็นสบายสดชื่นครับหลังฝนตกก็จะอ้าวนิดหนึ่ง เราจะมาหาเห็ดปลวกกันนะครับที่สวนนาของเรา เคยงอกอยู่ทุกปีนะครับ เราไปหากันเลยนะครับนี่จะเข้าป่ากันแล้วหาดูซิจะมีไหม ปกติเคยงอกอยู่ตรงนี้ทุกปีนะครับ มีรอยเขาคุยไปก่อนแล้วนะครับ เห็ดจ๋า อยู่ไหนจ๊ะ ยุงก็เยอะนะครับท่านผู้ชมครับ มีรอยเขาคุยไปก่อนแล้ว นี่ขนาดมาแต่หกโมงเช้านะครับ เราจะได้เห็ดกันไหม โอ้เห็ดอะไร กินไม่ได้ เอ้ยมีแต่ร่องรอยการเขี่ยการคุยนะครับ จะมีเชื้อขาวๆอยู่ พรุ่งนี้น่าจะงอกดีนะฮะ นี่นะเชื้อเห็ดขาวๆงอกทุกปีนะครับตรงนี้ แล้วทุกคน เห็ดอะไรนี่ใหญ่จังเลย กินได้ไหมครับทุกคนใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ มันคือเห็ดอะไรครับ นี่นะครับ กินได้ไหมเนาะ เยอะด้วย นู่นทางนู่นด้วย โอ้ นี่ดอกใหญ่ เห็ดอะไรทุกคน นี่อีกสองดอก นู่นด้วยทุกคนเยอะเลย เดี๋ยวไปหาถังก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปให้ผู้รู้ดูนะครับ อ้าวเอาถังอ้าวนี่ทุกคน จุดหมายที่เราต้องการ อยู่นี่ เห็ดปลวกของเราอยู่นี่นะครับ นี่นะครับทุกคน จุดหมายของเราอยู่ตรงนี้ บ้านเฮ้ยเยอะนี่เปียกใบ นี่ นี่ตรงนู้นใหญ่ นี่ได้ทมทมรีนี่มีแต่รียาย เขารื้อไปก่อนแล้ว ยายนี่สัตว์อะไรยายเห็ดอะไรเนี่ย อ๋อ เห็ดปุลครับมีมีพิษนะฮะเสียดายดอกใหญ่มากเลย นี่นะครับทุกคน นี่เราได้แล้ว นี่ โอ้สาเก็บมาตั้งเยอะนะทุกคน กินไม่ได้ครับกินไม่ได้ ทิ้งนะครับทิ้ง นี่นะครับดอกหนึ่ง นี่ อ้าวอีกดอกหนึ่งลืมเก็บ อ้าวมีซ่อนด้วย อีกสองดอก นี่นะครับ นี่ นี่นะครับทุกคน เห็ดอะไรเนาะนี่ อ้าว ขุดขุดขุด สวนเราเองนะครับ นี่ทีนี้ตะบานแล้วนะครับนี่ อ้าวอะไรแวบๆเดี๋ยวเอามีดก่อนนะครับทุกคน ให้เป็นเชื้อนะครับ ให้เป็นเชื้อปีหน้าจะได้มาเก็บอีกนะครับ ให้มันยุ่ยๆ ดูก่อนครับตรงนี้ อ้าวยังไม่หมดนะครับ ดอกน้อยๆ น่าจะมีรอยคุ้ยไปแล้วนะครับ โอ้เสียดายครับนี่ เห็ดทุกคนดอกใหญ่มากเลยแต่มีพิษนะครับ จะหากันต่อนะครับ ทำการคุยเขี่ย เสียดายครับทุกคน กินไม่ได้ นี่นะครับทุกคนอีกดอกหนึ่งนะครับ น่าจะมีพวกมีฝูงนะไม่มีนะ ขึ้นเดียวๆเลย นี่ นิดเดียว นี่นะครับทุกคนถ้ากินได้ก็ได้เยอะเลยนะครับ นี่ เยอะเลยอ่ะ เสียดายกินไม่ได้นะครับ ว้าวทุกคน เห็นแล้วนะครับนี่ อีกสองดอกสามดอก นี่นะครับดอกใหญ่ด้วย ออกก่อน เดี๋ยวจะลำบากในการเก็บ นี่นะครับ เราไปเก็บข้างใน นี่ เห็ด ปลวก ของเรา เห็ดอะไรนะครับข้างในนั้น กินไม่ได้นะฮะ นี่นะครับค่อยๆหา อยู่ริมรั้ว ที่นาเราเองนะครับ จาก อี พี ก่อนนะฮะที่นามาสูบสระนะครับ ท่านผู้ชม นี่เรามาเก็บเห็ดปลวกกันนะครับวันนี้
เอ๊ะเคยจับอารี บ้านอารีเคย
นี่ ได้แล้ว หนึ่งถุง
เอ้ย อาจจะรู้ได้อาจจะลองมาเลย
เออ นี่ครับเชื้อสีขาวๆแล้วนะครับ เก็บเห็ดกัน อืมแม่เก็บเห็ดได้แล้ว เก็บเห็ดปลวกสวนเราเองนะครับ อืม
ឃើញបើឃើញតារាងទីវេកអានោះអង្គុយទៅចុះ
นี่นะครับบรรยากาศยามเช้านาของเราเองนะครับ มาหาเห็ดปลวก นี่ฮะ อี พี แรกเลยนะ เอาผึ้งต้นนี้แหละครับ นี่นะ ต้นขนุนของเรา งอกตรงนี้ทุกปีครับแล้วก็เก็บเมื่อวานหมดแล้ว นี่นะครับหน่อไม้เราก็มี ครับนี่ ได้อยู่ประมาณแกงหนึ่งนะครับ นี่